นะ โม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัม มา สัม พุท ธัสสะ ขัดชันโต โส ภารัต ทวัง โช สัม โมทิ สินาสังหะกัจจิโนโพ โต ขัดชันโต โส ภา รัต ทวัง โช วังอัต ทันสะอัตจุตังนาอี สิง อาทิตย์สวา นันตัง ภา ราช ทาวาง โช สัม โมที อินสินาสังหะกัจจิโนโพ โต กุสลังกัดจิโพ โตอะนามยังกัด จิอุณนาเช ง นยาเป ทา กัดจิโมพลามพา หัวกัดจิดังสาร จมกสา อัปปเม วา สิริงสัมปัง วันเน ภารา มิงคากิน เน กัด จิงสา ไมหัง นาวิชติ ติ ภา ราช ทาวาง โช อันว่าพราม ชราภาราชาติที่เค้นใจขาดชัน โต ตาแก ก็ตายตาไปตามมารัญญาวี ทิ้ง มีสำคัญเขาและไม่ อันนายพรานพลเนียจรเจตและตำบุตรบอกแจ้งแล้วแต่พาย ลัง อัตทัสสะอัจจุตังโก แนพระศพพบพระสิทธาจารย์จอมอาจุดใจเจ้า จงเจริญจัญญายศ ยิ่งโยง ขี โก นากองกูล ถ้าพิมที่กระทำนามัสการจึงกล่าวนาปฏิสานนาทาน ถามถึงทุกภัยพยาที่เล เล เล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 ือบ ยุงรินกินโลหิตสัพพาพาอาสราพิษมารึกเขาร้ายกาดนั้นจะรบกวน ธรรม ลันเทียนทวนถึงที่เที่ยวแสวงหาพลาคานพระสิทธาจารย์จึงแจ้งเหตุว่า สัพพะภัยข้าเพศใหม่ กระทำร้ายทั้งมูลลาพลาคาน ก็ห้ามให้ไม่เกิด เครื่องและขัดสนพ้นเอมอดอ่านจะขบฉัน ก็มาก มี เชิญนาเชิญเชิญไทชี ชำระเท้าเสียให้สินทุรีในโรงน้ำเราก็ตักไว้ในตุ่มเต็มตามแต่ และจะปรารถนา ละท่านทุเรศ สัญจรมาในวัน นี้ นาม ว่าศรีสวัสดิ์วิเศษเขตกระเสมสารการเจริญ อย่ารัง รอเร่ง นะฉันเถิดนาง ถ้าชี น้ำเรา ก็ตัก ไว้ในตุ่มเต็มตา ละแต่จะปรารถนา ท่านทุเรศจรมาในวัน นี้พระเจ้าข้า พระเรือสีใจ อารีรบจังหายรับประทานมูลาพลาคาร ทรงหาคุณอันใดปาน บ่ มิได้ดู เอียคาพฤกษาจารย์จะรับดำรงไว้ในวางคราวนั้นดู เอียคา หาอุสืออุสาสืบเสาะเฉพาะหน้ามาถึง นี้ ดู เมียกระมลละมุงมา ใครจะประสบพบพระองค์อัครบรม ธานาธิบ ดี นามว่า ว่าเพชรยันดอนดวงดิรกเลิศกษัตริย์ในสากลยะที่ชานาศีลสังสเม แม ว่าผู้เป็นเจ้ารู้ตำแหน่งตำบลบ่อผิดสถิตสถานจงได้โปรดเกล้า ข้าพฤทธาจารย์ให้ทราบสักหน่อย ตั้งสุตวาตปะโสพระจุตฤษีได้สดับสารคดีมุสาวาท อันแท้ชีชาติทรชนช่างรำพันพูดให้เชื่อก็เชื่อกวาง จึงพาพรามไปยับยั้งอยู่อาศัยสิ้น ส่วนแห่งราตรียังทชีทริทก ให้รับประทานมูลพลาคารของป่า คลันลุงสร้างสว่างอรุโนไทยจึงพาพราหมณ์ไปสถิตยังต้นทานเถื่อนยวิธี แล้วยกทักษิณหัดขึ้นชีให้แท้ชีจำระยมคา จึงกล่าวเป็น บทคาถา ขึ้นทาน ที่ ควายโยคีเง มุ เนียนังอัตนาพังอาชียาชังอัตนาชื่อชูวาชก ออกจากและกุณดียาหินที่ป่ารก เที่ยวชมมาหมู่นก นาเล่นกันนานนานนันโนนแน่นดูวังเอาแน่ส่งเสียงแววมันจิกกาลุงโหแก้วมากินนาแอ่งแอบกาลที่ตนกระทิงกันนันแน่นกในกรันทังอาคันเนทัด ทัดทาละนิจับมาตน กระทิง นันนก กรันทุงเง มันจับในครันทน นาข้าวรังงันนองอน เน แอบอก อิงนานก ในกระทุงมันจับมาต้นในกระทิงนาเออในกระทุงชิงเอไหลนกนั้นกระทานนันนก นางอังพรังเฮา เน จับกอพงแนวานกงาเงือกดง เนจับ แมงดาแล้วว่านกนางงางเอ็น เนนามรังอัง ว่าเอ็นเลทาลา ลินลอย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 ลมนาเรียกนางเอ็งเอ็น เนช่างสมมัง นาบัวรังงานตั้งเนไว้มอสมนวะเอละไม่เว้นจะบินนาเล ลมมานาเรียกเอ็นนันลงอมเนไม่ผิดนะเลยอันโนนนกนาแก้วนาเออละทั้งสององแก้วเนบินปีเกยยาเจ้าร้องพรอดปามนั้นเจ้าขังอาเอ้ยยาแล้วแน่ก็เลยมาจิกเกตกิน นาเออที่ต้นนางเก่งเกตแน่นนนกนาแก้วนาเออละทั้งสององแก้วแน่ก็โบยบินนามาจับ กิ่งงางเกตนะแล้วก็จิกงาลงกินแลพร้อมบายก็บินนาขึ้นรัง น้ำบนน้ำเป็นนางเจ้าวังอันแน่จับมาไอว่านาโพภวานาและเวียนวนนาน้ำบินเน จังอักคอนแล้วก็ล่องอ่อนขึ้นบนน้ำพร้อมบางไอแล้วก็ลงหน สู่ร่างเรียง น้ำบางพลัดพวกโน ไม่ทันนาเพื่อน และคิดถึงเรือนและเป็นห่วงลาง นาคิด ถึงนาภูมิในครัวในจำพัง นาคิดถึงเงาร่างแม่ที่เคยเรียงในบางพลัดพวก ไม่ทันนาเพื่อน เนคิดถึงงานเลือนเน เป็นห่วงลางนวคิด ถึงนาภูมิในครัวในจำพังนาคิดถึงเงาร่างแม่ที่เคยเรียงนาโพนในลันดอกในจับในกลันโดกกาลิงพังอาลูกแน่จับกาลงในกาลิงแน่ทันลาว มาเออบินทางลง ในข้าวในดงป่าเอ ยมาดาน ควายมุนีรึงเสียนัก พรดพังตะทาเว เลี้ยวลด ไปตามมาทางในสวนท่านเชีย แกเดินนำมันนา โอวาเท้านิชลังงามเนเดินตามลางในตามในรำมอม เนคอยยอมย่างและมาตามทางลำบทนาโอ้ยที่จรนาฝ่ายสิทธา และพังงานได้เชียนี่เร็วเร็วว่าข้าวเสียมพลันเดียว จางข้ามโอเท้าเนชรามเนเดินนานดำนาละทเชียตามนานลากัน เนจร จงดูให้ดีละวิธีทางจรเดินเรียบสิ่งขอ อย่าแวะไปไหน ตรงนั้นนี้ละขอชี้บอกให้ จงจำให้ได้ นานเท่า ชราง ถึงในทางงางสังงามแพร่งนี้ตำแหน่งงามบรรณาพรต องค์นามพระดังอาบท จึงชี้ทางงางหายไว้แยกทางฟ้ากระนั่นหรือทาง คันไร ให้รีบไปยามยังพระนางงานดอน ในทางงางซ้ายมือกระนั้นนา เรือ โอพราม ดำเนินไปตาม นี่เรียบสิ่งคนในยาเพี้ยนผิดให้มาอีทิศ อุนดอน ในทางงางสันนิจลปิยังอารันนามยวามมาเท้า ชรานวังเนสิททางอาไข่ ให้แสงเห็นดีใจ สัมโม โสนเอ่ยวจียามเนมีสุนเนทรแล้วกล่าวเป็นนากรอน เนกับสิทธานพระคุณอาริยลไม มี มีใครสัว ที่ได้เลี้ยงดูตัว กระผมมาและทำไม ห่วงหลังกระแล้วยัง ไม่ราจังคอเป็นนาคามเนพรังอาจารย์นั้นโดยโจรจิตละแม่อามิตร ตันดังกำลังโซภา แม่นวลน้องและคอยคอยพระคองนั้น ให้หลอนน้องงอนนาพร้อม วันหลอน นาเอินและยังแรกครุนเน้นดำรุ่นนิยามอายุสิบสี่นังว่าสิบห้า แม่นดวงจิตละแม่ชื่ออามิตรเลตันดานี่กำลังอาทรงโอภาง เป็นนวลยา นี่อยากจันได้ เนถ้าทาสารเอามา เป็นขามเนคอยรับใช้และจึงเอื้อนและสมโอยละก็เท้าจันอารยาวังหายรีบไปยามอารันนาเยาวานด้วยความรักเมียละตะแกจึงยอมเสี่ยงกาย ไปยังอารันในเยาวาน เพราะทราบเหตุนะองค์พระเวสสันดรนะละไม่ย่อหย่อนนะในทางสัตธาและให้ไป ขอนะสองนอนราคือแก้วกันนาคา และชาริยาด้วยความรักเมียละตะแกจึงยอมเสี่ยงกายถึงตัวจนตาย ลงเป็นน้ำพียามด้วยความรักเมียละตะแกจึงยอมเสียทียาไรขึ้นนาคีรี ละภูเขาวังเรียงเอายามก็สัมพายเออเอยละจุลายลัว ไทยทายทัวทูละควัดแน่ควัดนเวียงเวียงเนขึ้นเข้าวังโคดนางกระโดดเปรียงเท่าเลยทำเคียงแล้วก็เอาไว้ขานใบชา และพอถึงถ้าแกผลัดผ้า อาบน้ ม พอพบข้ามเท้าขึ้นตนนาพฤกษา เอาผ้าผูกเปลละจะโอลาเคจะโอรชา เมื่อยามโสนทยา ตาแก่ก็ผูกเปร นอน เวสสันตโร อันว่าพระพงพานุมาตมิ่งมาให้สวรรค์ พระเวสสันดรราชเรือสีงา เม วา โหสี และมียัตถะประเท เส นในอมรินทร์สุรารมบรม อาสมนิวาสถาน เทวนฤมิตสถิตสถานประเทศที่ได้ปักกมิ นาพรามก็รีบร้อนสัญจรไปด้วยใจวางตั้งประเทศสร้างอย่างประเทศ ที่นั้น แล ง มหาวันนะวันนานิธิตาประดับไปด้วยพระคาถา แปดสิบพระคาถาก็สิ้นเนื้อความลงเพียงนี้